สวัสดีครับวันนี้ก็จะ วันนี้ก็มาอยู่กับโปรแกรมเมอร์ทีวีกันเช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะมา สอน โปรแกรมที่ผมอัดคลิปนะครับมา ก็ เวลาไม่จำกัดนะครับ อัดเท่าไหร่อัดได้เลยครับแถมยังโหลดฟรีก็คุ้มมากครับ ก็พิมพ์ไปว่า S H O U ครับมา อ่าจดกันไว้ได้เลยครับไม่จดก็ได้ครับมันสั้น ก็เข้าไปครับอ่า ก็กดตรงนี้ครับ ก็จะเห็นอันนี้ครับเนี่ยอันแรกเลยครับเนี่ยเนี่ย อ่า ก็กดเข้าไปเลยครับอืม ก็ติดตั้งครับ ตั้งเสร็จก็เปิดอ่า ก็ เปิดเปิด แต่คุณต้อง มีต้องล็อกอินด้วยค่ะนะครับถ้าใครมีไลน์หรือว่าจะสมัครก็ได้นะครับอ่า ก็เน็ตไม่ใช่ก็ขอไปครับ ก็มาดูทางด้านนี้ อ่าก็ นี่ก็คือคลิปของคนอื่นนะครับมา ก็ดูได้นะครับอืมแต่ผมไม่ดู ส่วนส่วนฝั่งนี้ก็ เอาเรียกว่า เกมนะครับเกมก็โหลดโหลดได้หรือเปล่าครับ ฝั่งนี้ก็เกมอ่ะกดตรงนี้ก็ มันก็ให้เข้าไปโหลดที่ Play Store เหมือนเดิมครับอ่า ก็เหมือนเดิมครับอ่า ส่วน ส่วนอันสุดท้ายนี่ ก็ถ้า กดมันก็จะ เริ่มถ่ายนะครับหรือหรือว่าจะกดบนนี้ก็ได้ครับอ่า อันต่อไปครับอ่ะตรงนี้ครับสำคัญเลยครับขั้นตอนนี้ ให้ปรับตามผมนะครับอ่าอันแรกก็นี่ครับ S H A N T O M ครับอ่าและอันนี้เลยครับอ่าแล้วก็ซอฟต์แวร์ครับนี่ครับนี่นี่นี่อ่า auto ครับอันนี้อันนี้ auto นะครับอ่า อันนี้ไม่ต้องไปปรับมันนะครับถ้าปรับมันจะทำให้ภาพเป็นสีครับอ่าอันนี้ก็ใครอยากปรับหรือไม่ปรับก็ได้ครับมันมันเป็นปุ่มแบบนี้ครับสีขาวๆนะครับอ่า แต่ผมไม่ใช้ครับอ่าก็ต่อไปก็ออกครับ ไปที่เสียงเลยครับมา อันนี้ก็ปรับเป็น ไมค์นะครับแต่ถ้าใครไม่อยากให้ มีเสียงก็อันแรกครับอ่า แต่ผมจะปรับเป็นไมค์ครับ อันนี้ครับอ่า ก็อันนี้ให้ปรับเป็น เอ็ม พี สี่ ครับอ่าอันนี้ก็เครื่องใครไม่แรงก็ปรับอันนี้ได้แต่ผม แนะนำอันนี้นะครับมาแนะนำอันนี้ อันนี้ก็ ปรับเป็นอันนี้ครับผมแนะนำให้ปรับเป็นอันนี้อ่า ก็วิธีการตั้งค่าก็แค่นี้นะครับ อ่าก็ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้กดไลค์ กด subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดี